เปลวเพลิงแดงฉานเลยคุณผู้ชมคะใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ในการดูแลเส้นผมหนังศีรษะเอาที่แบบบำรุงด้วยมีกลิ่นหอมด้วยติดตามได้เลยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมขาใครที่บอกว่าตอนนี้นะกังวลมากๆเรื่องของผมร่วงผมบางบางคนแสกกว้างหัวล้านลองมาหลายวิธีและไม่เห็นผลสักทีวันนี้จะมาบอกวิธีให้ค่ะแล้วจ่ายแค่วันละ5 บาทต้อนรับคุณอู๊ดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้า
เดี๋ยว จะบอกว่าณปัจจุบันคนเสียเงินกับเรื่องผมเป็นแสนนะ
โอ้โหเจ็บใจมาก
แล้วก็ไม่ขึ้นก็ยังล้านอยู่ยังบางอยู่อะแต่วันนี้อูบอกเลยว่าคุณผู้ชมโชคดีมากที่เปิดมาเจออู
ค่ะ อืม
ไม่ว่าคุณจะผมร่วงด้วยเหตุผลใดกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเคมีความเครียด
อืม
จบให้ทุกปัญหาไม่เกิน3 อาทิตย์ค่ะนี่
นี่
พูดได้แบบนี้สดใสแบบนี้เพราะเคยทุกข์มาก่อนคุณผู้ชม
ค่ะ
1เราร่วงเพราะว่าด้วยพออายุแตะเลข4 โอ้โหจับปุ๊บติดมือมาเป็นกำอ่ะคุณผู้ชมเป็นไหมใจหายนะ
อืม อ๋อ อืม
แล้วยังไม่พออีกเหตุผลคือฮอร์โมนหลังคลอด
โอ้โฮ
พี่อะลูก2 เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไอ้แสกข้างเนี่ยกว้างมากจับไปอ่ะไม่เจอผมเจอแต่แสก
ค่ะ เนี่ย
ไอ้ข้างที่มันกว้างเนี่ยตรงเนี้ยแหว่งไปแก้ยังไม่จบกลางหัวมาอีกแล้วโอ้
อูขาวเลยเหรออุ๊ย
มันเหมือนไข่ดาวอ่ะคือใครเป็นก็แก่ตัวเองเป็นแล้วแก่มากคือทำทุกทางผมยังไม่ขึ้น
ค่ะ อืมๆ
จนไปปรับทุกข์กับลุงข้างบ้าน
อา
แกชื่อลุงศักดิ์75แล้ว
โอ้โฮ
แกบอกอูก็เห็นนี่ก่อนหน้านี้ลุงเป็นยังไงอย่างในรูปเลยหน้าลึกหลังล้านคุณผู้ชมมีผมมาแค่หย่อมเดียวแกบอกด้วยกรรมพันธุ์ทั้งบ้านทรงเนี้ยก็เลยกัดฟันเก็บเงินก้อนหนึ่ง
อืม ค่ะ
450,000 ไปปลูกผมเพราะอายุเยอะไง
อุ๊ย แรงนะ
ขึ้นไหมไม่ขึ้น
เออ
แต่ทุกวันนี้อยากให้ดูลุงศักดิ์คนเดิมคุณผู้ชมเพิ่มเติมคือความหนุ่ม
ค่ะ ว้าว
ทุกวันนี้เป็นดาว TikTok บอกเลยรับงานวงการแกบอกไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากแล้วไม่กล้าเรียกลุงอะต้องเรียกพี่ใช้ขวดนี้
โอ้โฮ อืม
The Oriental Spray คุณผู้ชมเป็นสเปรย์รากโสมจากเกาหลี
อ๋อ
ช่วยลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเร่งผมขึ้นแล้วขวดนี้เสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติแกท้าพี่อะบอก
อืม
หนูถ้ากดหัวสเปรย์ได้ผมหนูขึ้นเอาไหมอู้ลองไหมลูก
อุ๊ย พูดแค่นี้เลย
ต้องลองคุณผู้ชมดูนะหัวแห้งๆแบบนี้อย่ารอค่ะฉีดเลยฉีดนะแล้วคุณผู้ชมนวดนิดนึงนวดนวดนวดให้มันซึมลงหนังศีรษะแล้วไม่ต้องกังวลไม่มันไม่คันไม่รังแคไม่แพ้กลิ่นไม่แก่เดิมผู้เชี่ยวชาญบอกคุณอู้อาทิตย์หนึ่งจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่พูดตรงนี้เลยพูดไม่จริงนะคะ
เออ เลิศ อืมๆ จ้ะ อ้าวทำไมอะคะ
พี่อะ3 วันคุณผู้ชมด้วยความจริงผมแทบไม่ร่วงตามพื้นห้องน้ำตามพื้นห้องนอนหรือว่าหมอนปกติเป็นกอบเป็นกำเฮ้ยทุกวันนี้มันแทบไม่ร่วงอะเอางี้อยากให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
เหรอ เออ อืม
ลูกผมไรผมที่แน่นขนาดนี้
เนี่ยอันเนี้ยน่าอิจฉามากอะ
อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมใครจะสไลด์ผมแบบนี้ไม่มีทางมันคือผมขึ้นใหม่และแข็งแรงจะถึงคางแล้วคุณผู้ชมอันนี้เกิดใหม่ได้จริงๆแล้วบอกเลยว่าผมขึ้นทั่วกรอบหน้าอย่าถามรูขุมขนหนึ่งผมขึ้นกี่เส้นเกิน4
เออ อืม
เส้น
ค่ะ
อ่ะดูกลางหัวนิดนึงแล้วกันที่เคยเป็นไข่ดาว
โชว์โชว์เลย
กับณปัจจุบันดูพร้อมกันทั่วประเทศแบบนี้คุณผู้ชมยังไงน้องขวัญ
ปึ๊บ นี่แสกที่เคยกว้างนะไม่เห็นแล้วนะ
แน่นไหม แน่นไหมเพราะฉะนั้นบอ้กเลยใครที่กุ้มใจอยู่จะมีปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านใดๆก็ตามอยากกลับมาดูดีคุณได้สิทธินั้นแล้วโปรนี้บอกเลยวันนี้วันเดียวเพราะของไม่มีแล้วกดเลย
โอ ค่ะ
021613244 หรือ Line @DC99 จัดให้แบบนี้คุณผู้ชม
อืม
ปกติขวดนี้ขวดหนึ่งมันคือ 2,000 ลดแบบไม่ต้องต่อเหลือ
ครับ ปังมาก
999 และ 89 สายแรกที่โทรติดโทรทันนะซื้อ 1 ขอแถมเพิ่มอีก 1 และแถมเพิ่มอีก
อุ๊ย
1 ไอ้ 3 ขวดเนี้ยก็จะบอกใช้ยาวๆไป
ค่ะ
9 เดือนแล้ว
จุกๆแล้วนะเนี่ย
แล้วจ่าย 799 แต่วันนี้ที่บอกว่าพิเศษคือตัวนี้จะบอกว่าก่อนเข้ารายการคุยกับเจ้าของว่ากินแล้วดี
อุ๊ย
แล้วเขาบอกว่าที่บ้านมีสต็อกอีกคุณผู้ชมมันเป็นวิตามินที่ช่วย
ค่ะ
boost ผิวดูแลผม
อ๋อ
กินแล้วได้ทั้งร่างแล้วช่วยอะไรลดฝ้ากระจุดด่างดำคือเสริมผิวในช่วงหลังสงกรานต์
ค่ะ อืม
กล่องนี้950เขากินแล้วดีแล้วเราบอกว่าสต็อกมีเท่าไหร่
จ่ายเพิ่มไหม
เขามีอยู่100เราบอกขอ89กล่องเอามาแถมเฉพาะที่นี่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
เออ ว้าย จริงเหรอ
บอกเลยว่าเขาบอกว่าเธอหักคอฉันมากอยากให้คุณผู้ชมได้ไปจริงๆย้ำสิ่งที่ได้ไปคุณผู้ชมหน้าจอนะ
<chuckles> ค่ะ อืม
021613244 หรือ Line @DC99 สเปรย์3ขวดแล้วตัววิตามิน boost ผิวดูแลเส้นผมต่างๆอีก 1กล่องบอกเลยลดเกือบ
โอ้โฮ
98% ขวัญทำใช่
ไม่เคยเห็นโปรนี้ <chuckles> อันนี้ครั้งแรก
แล้วบอกแล้วว่าถ้าโทรไม่ทันหมดแล้วคุณได้ไหมคุณไม่ได้นะอย่าโกรธกัน
ค่ะ อืม
ขวดหนึ่งใช้ยาวๆได้เลยเพราะว่า100 ml เกิน3เดือนไซส์ใหญ่ใช้คุ้มและอยากจะบอกนิดนึงว่าใช้ไม่เกินครึ่งขวดคุณจะบอกเฮ้ยอู้ขอบใจอะที่บอกเคล็ดลับแบบนี้
กดเลย อืม ใช่ไหม
พอที่บ้านเนี่ยคุณย่าคุณยายทุกคนใช้แล้วบอกแบบนี้โกกงอกมาย้อมผมมาทำสีมาใช้ได้ไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศหนึ่งคนที่เชื่อเรา
ค่ะ อา ค่ะ
ยายแดง60บวกอะไม่สะดวกแก
ไหนดูซิโอ้โฮ
งอกก็โกรกทีนี้ล้านเลย
อืมจะหมดหัวแล้วนะ
ใช่ฉีดทุกวันใช้ทุกวันณปัจจุบันบอกเลยไปไหนใครก็เรียกพี่
ว้ายเลิศ
ในวัย65 หนึ่งคนที่บอกว่าเขาไม่อยากขึ้นบันไดเลื่อนไม่อยากไปห้างขวัญทำมันล้านลึกลงท้ายทอยแล้ว
ค่ะ อุ๊ยน่ากลัว ไม่ไหวเออ
ฉีดทุกวันดูใช้ทุกวันดูคุณผู้ชมจากใจถ้า
เนี่ย
45ผมส่งให้หน้าเด็กอยากให้คุณเปิดใจลองแล้ววันนี้อู้ขายความจริงมาเกือบ3ปีคุณผู้ชมตอนนี้ของแถมก็เหลือน้อยแล้ว
ค่ะ อืม นี่
12 สายสุดท้าย
ยังไงล่ะ
กดมาก่อน 021613244 หรือ
กดเลยอืม
Line @DC99 เป็นเซตตามหาเพราะว่าเราไม่ได้มีอีกแล้วคุณผู้ชมไอตัววิตามิน
ค่ะ
boost ผิวคือดีมากหลังสงกรานต์บอกเลย
หายากมาก อืม
แล้วเซตนี้อู้บอกเลยอยากให้ใช้ทุกวัน
ค่ะ
เช้าเย็นเป็นประจำสม่ำเสมอยังไงคุณเห็นการเปลี่ยนแปลง
เออ
ลดผมร่วงเพิ่มผมใหม่สร้างความมั่นใจไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
หนึ่งคนที่เชื่อเรา
จ้ะ
ผู้ชายคนนี้โอ้โหหนักไหม
ทำไมแต่ละคนหนักขนาดเนี้ย
ล้านลึก เคสนี้คือเคสหนักจริง
ค่ะ
ฉีดทุกวันดูอย่าเพิ่งท้อใช้ทุกวันดูเช้าเย็นเช้าเย็นมันไม่เหนียวอะณปัจจุบันทุกคนน่ะเพื่อนเก่าเขาเดินกระชากเลยเฮ้ยผมขึ้นจริงขนาดนี้เลยเหรอเขาไม่มีขายเขาขายในรายการเราเท่านั้น
อุ๊ย ที่สุด อืม นี่
ผู้ชายคนนี้ผู้ประกาศข่าวที่อายุจะ50 เคยใส่วิกแล้วไม่มั่นใจ
ค่ะ โอ้โฮ
ฉีดทุกวันดูอย่าเพิ่งไปท้อคุณบอลณปัจจุบัน
อุ๊ยดูสิ
ดาว TikTok นะรับรางวัลมาแล้วนะตอนนี้สายที่ให้ไปเหลือ7สายสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเพิ่มให้ได้ไหม10สายเองเหรอ
ยังไงอะ ได้ไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้โทรหาเจ้าของให้หน่อยจะมาเพิ่ม10สายคนดูเขาทั่วประเทศ
ได้ไหมอะที่สุดแล้ว
ให้ไหมเขา ให้ไหมให้เท่าไหร่อีก10เป็น20 นะ
ให้นะ โอเค
อุยตายแล้วเพิ่มน่าเกลียดจังเลยคุณผู้ชมเขาให้อีก20สายเพราะว่าอะไรอ้วหักคอเขามาไอตัววิตามินนะมันไม่มีอีกแล้วแล้วใครจะกล้าเอาของแถมมาให้คุณในราคาที่คุณจ่ายน้อยมาก
อืม จ้ะ ถูก
เซตนี้ใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมไม่ต้องจ่าย 7-8 พันจ่ายแค่
อืม
799 บาทกดให้ทัน 021613244 หรือ Line @DC99 ขออนุญาตแล้วกัน
จ้ะ ระหว่างนี้กดก่อนนะกดเลยนะ
อ่ะคุณผู้ชม ระหว่างนี้คุณผู้ชมลองดูลูกผมลายผมแน่นขนาดนี้อ่ะคุณผู้ชมดูขึ้นทุกแสกเพราะฉะนั้นอูบอกเลยว่าวันนี้โอกาสดีเป็นของคุณไม่ต้องจ่ายอะไรแพงต่อวันไม่เกิน5
โอ้โห ค่ะ เนี่ย
บาท
ถูกมาก
ที่สำคัญตอนนี้เหลือ10สายสุดท้ายและอีก30วินาทีสุดท้ายเพิ่มให้อีกได้ไหมขออีก10สายได้ปะเอาของอูก่อนก็ได้
ที่สุดเลยนะที่สุด
อ่ะ 10สายสุดท้ายวัตถุดิบทุกอย่างขึ้นราคาของทุกอย่างคุณผู้ชมไม่มีขายแล้วทำมาเฉพาะแฟนรายการที่อมรินทร์ทีวีเท่านั้น
อืม สุดๆเลยนะ
กดเลย 021613244 หรือ Line @DC99 ขายความจริงขายความจริงใจของตัวเองด้วยอยากให้ลองใช้กัน
ค่ะ อืม
ผมขึ้นผมหนาหน้าดูเด็กความมั่นใจของคุณกลับมาแน่นอนย้ำอีกทีตอนนี้ 021613244 หรือ Line @DC99
ค่ะ
แล้วสามีจะหันมาทักว่าเฮ้ยนี่ได้แฟนใหม่หรือเปล่า
โอ้โหมันฉ่ำใจ
รีบเลยคุณผู้ชมย้ำอีกทีตอนนี้
อืม
7 สายสุดท้าย 021613244 หรือ Line @DC99 ค่ะ
ก่อนจบรายการนี้ยังทันอยู่นะคะรีบกดเลย799 บาทได้หมดนี่เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ วันนี้ผลลัพธ์มาให้เราเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นโทรได้เลย 799 บาทเท่านั้นนะครับ
ปิดท้ายวันนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพนี้นะคะโป๊ปฟรานซิสปรากฏพระองค์ค่ะแล้วก็อวยพรคริสตศาสนิกชนในวันอีสเตอร์ทำให้ชาวคริสต์เองก็ถวายพระพรกับขอให้พระพลานามัยแข็งแรงปิดท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ